ถ้าวันนี้คุณมีเงินหนึ่งล้านบาท คุณจะเลือกทำอะไรครับ เอาไปฝากธนาคารได้ดอกเบี้ยแค่หลักพัน เอาไปลงทุนเสี่ยงๆ ก็กลัวขาดทุน แต่ถ้าผมจะบอกว่าคุณสามารถออมเงินหนึ่งล้านให้กลายเป็น หกจุดเก้า ล้านได้แบบชัวร์ๆ แถมยังคุ้มครองชีวิตถึง สอง ล้านบาท คุณสนใจไหมครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Smart Wellness เก้าสิบทับสิบห้า ประกันชีวิตที่ให้ทั้งการออมเงินและได้เงินคืนทุกปี คุ้มครองชีวิตจนถึงอายุ เก้าสิบ ปีนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่อยากวางแผนการเงินให้คุ้มค่า ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะแบบนี้ตอบโจทย์ทั้งคนรุ่นใหม่และวัยเกษียณเลยล่ะครับ รายละเอียดของ Smart Wellness เก้าสิบทับสิบห้า นะครับ ชำระเบี้ย สิบห้า ปี คุ้มครอง คุ้มครองชีวิตถึงอายุ เก้าสิบ ปีนะครับ คุณจ่ายเบี้ยแค่ สิบห้า ปีเท่านั้น แต่ได้รับความคุ้มครองยาวๆถึง เก้าสิบ ปี ไม่ต้องจ่ายเพิ่มอีกนะครับ มี มีเงินคืนให้ทุกปีจนถึงครบตลอดสัญญาเลยนะครับ Smart Wellness ไม่ใช่แค่ประกันชีวิตนะครับ แต่เป็นการออมเงินที่ให้ผลตอบแทนแบบการันตี มีเงินคืนให้คุณทุกปีเลยนะครับ อายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี รับเงินคืนปีละ สองเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน เช่น ทุนประกัน หนึ่ง ล้านบาทก็รับ สองหมื่น บาทต่อปีนะครับ อายุ สี่สิบหกถึงห้าสิบห้า ปี เพิ่มเป็น สองจุดห้า ครับ คือ สองหมื่นห้าพัน บาท อายุ ห้าสิบหกถึงหกสิบ ปี เพิ่มเป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีละ สามหมื่น บาท อายุ หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ ปีครับ รับเงินคืนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งแสน บาทต่อปีนะครับ อายุ เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบ ปี รับคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปี และอายุ แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบเก้า ปีนะครับ รับเงินคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองแสน บาทต่อปี และเมื่อครบอายุ เก้าสิบ ปีครับ คุณก็จะได้รับเงินคืนอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันครับ ก็คือ หนึ่ง ล้านบาท แต่คุ้มครองชีวิตสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าคุณเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ทายาทของคุณก็จะได้รับเงินก้อนทันทีนะครับ สองเท่าของทุนประกัน เช่นถ้าทำทุน หนึ่ง ล้านบาท ครอบครัวจะได้รับ สอง ล้านบาททันทีครับ รวมเงินทั้งสิ้นนะครับ รับทั้งหมด หกจุดเก้า ล้านบาทนะครับ ถ้าคุณทำประกันทุนประกัน หนึ่ง ล้านบาทแบบ Smart Wellness เก้าสิบทับสิบห้า คุณก็จะได้รับเงินคืนสะสมรวมถึง หกจุดเก้า ล้านบาทตลอดสัญญานะครับ ลองเปรียบเทียบดูง่ายๆนะครับ ถ้าคุณฝากเงินธนาคาร หนึ่ง ล้านเนี่ย คุณได้ดอกเบี้ยแค่ ศูนย์จุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ คือไม่เกิน หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทต่อปี และยังเสี่ยงกับอัตราเงินเฟ้ออีกครับ แต่ถ้าคุณทำแบบ Smart Wellness เก้าสิบทับสิบห้า กับเรานะครับ คุณจะได้ทั้งเงินคืนทุกปีเริ่มต้นที่ สองเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุ้มครองชีวิตสูงสุดถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน ครบสัญญาอายุ เก้าสิบ ปี ได้เงินก้อนใหญ่อีก หนึ่ง ล้านบาท รวมผลตอบแทนกว่า หกจุดเก้า ล้านบาทนะครับ คุณคิดว่าความมั่นคงของครอบครัว และการมีเงินใช้ยามเกษียณที่แน่นอนเนี่ยมันคุ้มค่าไหมครับ Smart Wellness เก้าสิบทับสิบห้า ไม่ใช่แค่ประกันชีวิตธรรมดานะครับ แต่เป็นการวางแผนการเงินที่ชาญฉลาด ให้ทั้งคุณและคนที่คุณรัก อุ่นใจไปอีก เก้าสิบ ปี สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากจะให้ผมช่วยคำนวณแผนให้เฉพาะตัวทักมาได้เลยนะครับ เพราะโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนะครับนะ ก็ทุกอย่างลองดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่โอเคและการันตีป้องกันเงินเฟ้อ ถ้าอยากรู้ว่าคุณเองต้องจ่ายเบี้ยเท่าไหร่ครับ ทักเซตมาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามผมด้วยนะครับสำหรับเคล็ดลับดีๆแบบนี้เนี่ยนะก็เราจะนำมาแบ่งปันกันนะในทุกคลิปนะตลอดเลยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ